ทำตามนี้สวยขึ้นแน่นอน 1000% เชื่อตานะคะนี้ค่ะใครที่มีแผลเนี่ยมันดู
มาจากตรงไหนยังไงคะ
ขานี่คือเน้นทุกช่วงนะคะตั้งแต่ปลายเท้านิ้วเท้าฝ่าเท้าตาตุ่มส้นเท้าต่อมานะคะก็เป็นครีมบำรุงรักแร้นะคะทุกส่วนของฉันจะต้องได้รับการบำรุง
If you wanna be loved, just be yourself.
ทำตามนี้สวยขึ้นแน่นอน 1000% เชื่อตานะคะเพราะตาทำแล้วสวยขึ้นจริงสวยสะอาดหอมเอี่ยมเนียนกับการอาบน้ำใหญ่การอาบน้ำใหญ่เนี่ยสำหรับตามันคือการชำระล้างกายครั้งใหญ่ก็คืออาบน้ำแหละแต่ว่าอาบน้ำแบบละเอียดอาบแบบผิวผมอะไรทุกส่วนให้มันสะอาดเอี่ยมอ่องพร้อมรับกับการบำรุงแต่จะทำแบบนี้เนี่ยประมาณวีคละครั้งแต่ว่าถ้าเกิดช่วงไหนยุ่งก็อาจจะแบบ2วีคครั้งก็ได้อยู่สามารถทำตามไอตาได้เลยนะคะ step ประมาณนี้ได้เลยค่ะก่อนอื่นขั้นตอนแรกนะคะก็คือ clean makeup ก่อนเลยนะจ๊ะไม่ว่าใครจะใช้ cleansing cleanser อะไรแบบไหนก็ใช้ไปอาจารย์ก็จะใช้เป็นแบบ micellar ค่ะสำหรับใครที่แบบเป็นสิวง่ายอะไรเงี้ยเรื่องการเช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางคือสำคัญมากค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราเช็ดไม่หมดเนี่ยมันก็อาจจะอุดตันแล้วก็เกิดเป็นสิวนะคะแล้วก็สมัยนี้อย่างไอตาชอบใช้มาสคาร่าปัดคิ้วย้อมสีคิ้วแล้วมันจะชอบแบบติดทนมากก็ต้องแบบใช้วิธีโปะๆแล้วก็ต้องเช็ดซ้ำหลายรอบนิดนึงนะคะมันถึงจะออกไม่งั้นมันจะเป็นก้อนๆบนคิ้วเราจ้าเช็ดออกไปให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น cushion รองพื้นคอนซีลเลอร์นะคะงานตางานปากเช็ดให้หมดนะคะ ถ้าเกิดใครแต่งหน้าแล้วแบบ contour ใต้คางอย่าลืมเช็ดใต้คางนะคะ มันอาจจะมีแป้งหรือมี contour ที่เราแบบแต่งไว้อีกบริเวณหนึ่งที่สำคัญเช่นกันก็คือซอกจมูกตรงนี้เพราะบางทีชอบแบบเช็ดไม่ถึงแล้วก็หัวตาค่ะนี่ตรงนี้เคยแบบบางทีเช็ดไม่ถึงล้างหน้าออกมายังเป็นขาวๆรองพื้นอยู่เลยใครที่ปากแห้งแล้วก็แบบเป็นขุยง่ายๆเนี่ยเวลาเช็ดนะก็เช็ดปากไปได้เลยนะคะเพราะบางทีพวกแบบผิวหนังเราที่มันแห้งลอกที่มันแบบเป็นส่วนเกินอ่ะมันก็จะหลุดไปด้วยแล้วมันก็จะเหลือเป็นแบบปากของเราที่มันนิ่มๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดมันยังไม่พร้อมที่จะลอกหลุดออกมาก็ไม่ต้องไปแกะไม่ต้องไปดึงมันนะคะรอให้เขาแบบพร้อมที่จะลอกหลุดให้เช็ดแล้วมันหลุดออกมาเองเลยไม่มันจะแตกแล้วก็แบบซิบๆนะคะเดี๋ยวมันจะเจ็บแล้วก็ต้องรักษากันอีกนานในระหว่างนี้นะคะแต่จะทาเป็นครีมละลายหัวสิวเพราะว่าเป็นสิวอักเสบมีบริเวณไหนก็ทาไปเลยนะคะถ้าเป็นทั้งหน้าก็แต้มไปเลยทั่วหน้านะคะทิ้งไว้ประมาณแบบ5นาทีก็ได้หรือว่าเท่าที่ไหว หลังทาครีมละลายหัวสิวอย่าลืมล้างมือนะคะ เพราะว่าบางทีมันเป็นแบบมันแรงแล้วเดี๋ยวเราไปจับนู่นจับนี่ แล้วก่อนอาบน้ำเนี่ยไอตาจะเอาซิลิโคนแปะแผลออกก่อนไอตาเป็นคนมีแผลค่ะทุกคน ซิลิโคนมันจะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ใครที่มีแผลเนี่ยมันดู
เอาออกมาจากตรงไหนยังไงคะ
<laughs> มันมาจากท้องน้อยค่ะ มันเป็นแผลผ่าคลอดค่ะ มันก็จะเป็นแบบอยู่ตรงแบบท้องน้อยประมาณนี้ ความยาวประมาณนี้แหละ แล้วตัวนี้ตาใช้มานานแล้วใช้มาตั้งแต่แบบแรกๆเลย ก่อนนั้นเนี่ยคือแผลคือค่อนข้างที่จะสี คล้ำสีดำมาก แต่ตอนนี้ดูดีขึ้นมากนะคะ ตัวนี้ก็เราลอกออกแล้วเราก็วางไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราอาบน้ำเสร็จเช็ดตัวอะไรให้สะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาใช้ใหม่ได้อีกครั้งใช้ซ้ำได้หลายครั้งมากคุ้มมากทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกระบวนการอาบน้ำใหญ่กันค่ะไป ปกติเวลาไอตาอาบน้ำไอตาจะเริ่มจากข้างบนก่อนจะได้ไม่ลืมนะคะ ก็คือเริ่มจากสระผมก่อนเลยจ้า ด้วยความที่วันนี้มีการปาดเซลล์ตรงนี้ แล้วก็ตรงแบบจะงอยตรงนี้นิดนึง ก็จะต้องสระผมแบบ concentrate คือเวลาสระผมไอตาจะชอบให้ผมมันแบบ เปียกๆเลยก่อนที่จะลงแชมพูนะคะ เวลาที่ผมมันเปียกๆเนี่ยเราลงแชมพูอ่ะแชมพูมันจะแบบแทรกเข้าไปในผมได้มากกว่า ถ้าเกิดผมมันยังแห้งหรือว่ามันไม่เปียกมากอะแต่รู้สึกว่ามันจะต้องใช้ปริมาณแชมพูเยอะอะแล้วก็เวลาสระผมเนี่ยจะเน้นแบบขยี้ขยี้ตรงหนังศีรษะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าแบบนวดนวดนวดตรงนี้ไม่ค่อยเก่ง นี่ค่ะ อุปกรณ์อาบน้ำใหญ่ของเรา นี่ค่ะ วันนี้นวดนวดยีไปเลย กระตุ้นของเหลวสีแดง <laughs> ให้ไหลเวียนดีที่หนังศีรษะของเรา ถ้าใครเป็นคนที่ผมพันง่ายแนะนำว่าเวลาสระผมอะเอาแบบแปรงที่ขยี้แบบนี้หรือว่าเป็นหวีผมที่เขาใช้ในผมเปียกได้อะหวีไปด้วยเบาๆก็ดีนะคะ แต่ไม่ต้องหวีแบบแรงมากจนผมขาดนะ ถ้าขณะสระผมแล้วผมมันเรียงตัวสวยอะมันก็จะไม่พันกันจนถึงขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนเป่าเนี่ยมันจะไม่พันกัน อยากรู้ว่าทุกคนเวลาสระผมสระกี่ครั้งกันหรอ ตาสระ2 ครั้งอะใครสระกี่ครั้งคอมเมนต์บอกหน่อยสิ ต่อมาขั้นตอนการใช้ทรีทเมนต์นะคะแต่จะชอบแบบบีบน้ำออกจากผมนิดนึง เพราะว่าถ้าผมมันแบบอุ้มน้ำเยอะๆอะเวลาลงทรีทเมนต์แล้วทรีทเมนต์บางทีมันไหล <laughs> มันลงพื้น มันไม่เกาะผม ก็จะใส่ไปตั้งแต่กลางผมจนถึงปลายผมนะคะ เสร็จแล้วก็จะหนีบอันนี้เก็บไว้ เพราะว่าบางทีแบบทาไปปุ๊บคือทรีทเมนต์มันยังไม่ทันได้เข้าไปบำรุงเลย ขั้นตอนต่อไปนะคะคือสครับผิวจ้า จริงๆอาจารย์เป็นคนที่ผิวกายค่อนข้างแห้งนะ ก็จะค่อนข้างแบบละเอียดในการเลือกสครับนิดนึง จะเลือกตัวที่มันไม่แห้งมาก ตัวที่เม็ดมันแบบละเอียดละเอียดแล้วก็นุ่มๆ มันก็จะทำให้แบบเวลาเราสครับไปบนผิวอ่ะ มันจะไม่รู้สึกว่ามันไปขูดผิวหรือว่าไปทำให้ผิวแห้งจนเกินไป แล้วอาจารย์ก็จะเน้นสครับในจุดที่เรารู้สึกว่าเราอยากให้มันเนียนนุ่มมากขึ้น เช่นแบบข้อศอกนะคะ รักแร้ก็จะมีบริเวณหลังเนี่ยแหละที่จะสครับเยอะหน่อย เพราะว่าจะเป็นคนที่มีรอยจุดดำๆรอยสิวตรงหลังเยอะ โดยเฉพาะช่วงที่ท้องน้อง ก็จะมีผิวบริเวณที่จะเลี่ยงก็คือช่วงหน้าอกก็จะไม่สครับเยอะคือลูบผ่านๆแล้วก็ไม่ลงน้ำหนัก เพราะรู้สึกว่าช่วงหน้าอกมันเป็นแบบผิวที่มันบางอ่ะ เคยสครับแรงแล้วมันแดง มันระคายเคืองไปเลย ขานี่คือเน้นทุกช่วงนะคะ ตั้งแต่ปลายเท้า นิ้วเท้า ฝ่าเท้า ตาตุ่ม ส้นเท้า มาจนถึงหัวเข่า เน้นนวดได้เลย ต้นขาเน้น อีสาวชอบใส่สั้นไง มันก็จะแบบอยากให้มันดูสวยดูงาม เวลาที่สครับผิวเนี่ย ต้อง make sure นะว่าเราล้างน้ำเอาเม็ดสครับออกหมดเพราะเคย อาบน้ำเสร็จแล้วทาครีมพอมาลูบตัวดู เอ้า ยังมีเม็ดเม็ดอยู่เลย ต่อมาก็จะฟอกเจลอาบน้ำนะคะ แต่ว่าจะมีตัวช่วยก็คือ ถุงมือตัวนี้ จริงๆถุงมือตัวนี้ใช้แทนสครับเลยก็ได้ ถ้าเราไม่ได้มีแบบ body scrub เราก็ใช้ตัวนี้คู่กับเจลอาบน้ำแล้วก็ถูตัวไปเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ตาสครับผิวไปแล้วเนาะตาก็จะถูเบาๆแค่ทั่วตัวด้วยถุงมือนี้ แต่สาเหตุที่ใช้ถุงมือนี้เพราะว่า อยากจะให้เรา make sure ว่าเราล้างตัวเม็ดสครับออกไปหมดแล้วจริงๆ ก็เลยจะใช้ตัวนี้แค่ถูทั่วๆตัวเบาๆ เพราะบางทีใช้มือล้างแล้วมันออกไม่หมด ล้างน้ำให้หมดนะคะทุกคน ตัวเสร็จแล้ว เรามาล้างผมกันค่ะ ที่เราหมักทรีทเมนต์ไว้ อาจารย์จะชอบล้างผมแบบนี้ก่อน คือล้างให้แบบทรีทเมนต์ส่วนมากมันออกไปก่อน มันจะได้ไม่เสี่ยงที่มันจะมาโดนตัวเรา เพราะว่าเราอาบน้ำสครับผิวเสร็จแล้ว กลัวว่าทรีทเมนต์มันจะแบบมาเกาะผิวอีกรอบ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือล้างหน้าค่ะ คือตาจะล้างหน้าหลังจาก สระผม แล้วก็หลังจากอาบน้ำ เพราะว่าบางทีแบบเผื่อมันมีอะไรมากระเด็นโดนหน้ามาติดผิวหน้าอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้ล้างออกเป็นขั้นตอนสุดท้าย เวลาล้างหน้าต้อง make sure ว่าเราล้างไปถึงแบบไรผมอะไรอย่างนี้ด้วยนะ เพราะว่าบางทีแบบพวกเจลผมหรือว่าแม้กระทั่งแชมพูอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ก่อให้เกิดสิวได้ แล้วก็ล้างไปจนถึงใต้คางด้วย เพราะว่าเราตอนที่เราเช็ดเครื่องสำอางเราก็เช็ดไปจนถึงใต้คางเนาะ พวก cleansing อะไรเงี้ย มันก็อาจจะแบบ ยังไม่หมดถ้าเราล้างไม่หมด หูเหออะไรเงี้ย ว่าเราแต่งหน้าบางทีเรา contour มันไปถึงแบบอะไรนี้เลยอะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ การอาบน้ำใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรายังไม่จบนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วก็ต้องไปบำรุงใหญ่ต่อจากนี้ค่ะ เราเช็ดตัวให้แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาบำรุงกันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องมาแปะซิลิโคนนี่ตัวนี้ที่ตาถอดออกมาเมื่อกี้นะคะ เราทำความสะอาดตัวเองให้แห้งแล้วก็เอาน้องคนเดิมนะคะ แปะเข้าไปได้เลยค่ะป้า เรียบร้อยน่า ตัวนี้ตาใช้ตั้งแต่แผลผ่าคลอดแห้งเนี่ย แล้วก็ใช้ตัวนี้เลยนี่ตัวนี้นะคะของ Be Better นะคะ เขาจะมีแบบซองแบบนี้ แล้วก็ไอตามีแบบนี้ด้วย นี่เป็นแบบกล่องนะคะสำหรับแบบถ้าเราใช้เยอะอย่างไอตาเนี่ยใช้เยอะใช้ตลอดนะคะ ก็จะมาเป็นม้วนแบบนี้เลยจ้า ตอนนี้เนี่ยใช้มานานแปะมานานแผลไม่ดำแล้วนะคะ จากตอนแรกคือดำปีเลยรับตัวเองไม่ได้อะความนูนเนี่ยก็น้อยลงมากนะคะ ชอบมากแผ่นหนึ่งเนี่ยใช้ซ้ำได้ 2-4 สัปดาห์ ใช้แบบที่เหมือนในตาใช้ให้ดูแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แปะครั้งหนึ่งเนี่ยอยู่ได้ 6-8 ชั่วโมงก็แปะไปเลยทั้งวันยาวๆ ใครที่เป็นคีลอยด์อย่างตาเนี่ยก็มนุษย์คีลอยด์เหมือนกันนะคะ แล้วจะไปฉีดให้คีลอยด์ยุบเนี่ยก็ฉีดแล้วก็ใช้ตัวนี้แปะใช้ควบคู่กันยิ่งยุบได้ดีมากๆ ตัวนี้ใช้ได้กับแผลทุกประเภทเลยนะคะแผ่นนี้ตายังไม่ได้เปิดใช้นะคะ ก็จะเก็บใส่ซอง นี่แต่ถ้าใครแผลเป็นแบบเล็กๆ เราก็ตัดตามไซส์ได้ อย่างในตาก็คือตัดครึ่งหนึ่งเพราะแผลตามมันยาวเราก็ตัดเอาตามไซส์ที่เราต้องการที่เหลือเราก็เก็บไว้ใช้รอบหน้าค่ะ ยังไม่จบเรื่องอาบน้ำใหญ่นะคะ ทา body oil ค่ะ มนุษย์ผิวแห้งนะคะ ก็ลง body oil ไปเลยฉ่ำๆ โดยเฉพาะที่ใครที่นอนในห้องแอร์อะไรเงี้ยค่ะ มันจะแบบอากาศแห้งตอนกลางคืน เน้นในจุดที่มันแห้งก็คือนี่ข้อศอกและจุดต่างๆ แล้วก็ตามด้วย body lotion นะคะ แต่ถ้าใครแบบอยากแบบจัดเต็มก็เป็น body butter ได้เลยค่ะ แต่ตาก็จะใช้โลชั่นเป็นแบบสำหรับคนผิวแห้งนะคะ มือข้อนงข้อนิ้ว เราจะสวยแล้วต้องสวยให้ทั่วทุกบริเวณ ไม่รู้ว่ากล้องถ่ายเห็นหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้กำลังทาขาแล้วก็เท้านะคะ นิ้วทงนิ้วเท้าตะตุ่มต่อมานะคะก็เป็นครีมบำรุงรักแร้นะคะ ทุกส่วนของฉันจะต้องได้รับการบำรุง และก่อนที่จะเป่าผมนะคะ ก็จะใช้เป็นตัว booster นะคะ ลงไปบริเวณที่รู้สึกว่าผมบาง ทุกบริเวณเลยเพราะบางทุกบริเวณฉีดใกล้หนังศีรษะได้เลยนะคะฉีดเจาะเข้าไปที่หนังศีรษะได้เลยฉีดแบบเป็นแซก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 ทุกแถวได้เลยด้านหน้าด้านหลังกระหม่อมกระหม่อมขวัญเขินเสร็จแล้วก็เอามือ ขยี้จุ๊บจุ๊บจุ๊บเป็นการนวดเข้าไปเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวไอตาก็จะไปเป่าผมแล้วนะคะนี่แหละค่ะการอาบน้ำใหญ่ของไอตาลองทำดูนะคะวีคละครั้ง2วีคครั้งก็ได้ง่ายๆสวยเนียนแน่นอนค่ะ ไปเป่าผมแล้ว
If you wanna be loved, just be yourself.
ทำไมคนอื่นทำแล้วมันสวยวะทำแล้ว
ไม่เขาเงยหน้าอย่างนี้แล้วให้น้ำตกแค่ตรงนี้ไง
อ๋อถึงว่าเราทำแล้วมันทุลักทุเล
ไม่ใช่ว่าหน้า